เย็นสบายแล้วทุกอย่างก็พลอยสบายไปด้วยมีความสุขไปด้วย ถ้าอากาศเย็นเท่าไหร่ถ้าใจของเราไม่เย็น อย่างไรก็ต้องทุรนทุราย ดิ้นรนต่างๆหาความสุข หาความสำราญไม่ได้ เพราะใจไม่เย็น การอบรมจิตใจของเรา จึงเป็นความ สำคัญมาก เพราะธรรมคำสอนพระพุทธเจ้านั้น ถ้าหากเราทั้งหลาย ได้รวบรวมมาเป็นสมบัติของใจแล้ว เราก็จะได้เป็นที่พึ่งอย่างสำคัญ ถึงธรรมมีอยู่ถ้าเราไม่ได้เอาเข้ามาไว้เป็นสมบัติของเรา ก็เลยเป็นของทั่วไป เราก็ไม่ได้รับประโยชน์ เปรียบเหมือน ยาโอสถอันวิเศษ ถ้าเราไม่บริโภคแล้ว โรคของเราที่มีอยู่เราก็ ไม่สามารถที่จะให้หายได้ โรคหายไม่ใช่เฉพาะว่า แต่เพียงมียาเท่านั้น แต่เพียง รู้จักชื่อยาเท่านั้น ยานั่นมีอยู่เรารู้จักอยู่ เราเพียรพยายาม หายาเหล่านั้น มาอยู่ในอำนาจของเรา อยู่ในตัวของเรามีสิทธิ์ที่จะใช้สอยบริโภคได้ แล้วเราบริโภคลงไป จึงสามารถจะแก้ ความ เจ็บป่วยได้ ชั้นใดก็ดี ทำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงตรัสไว้แล้วนั้นมีอยู่ครบถ้วนทุกอย่าง แต่ยังไม่เป็นสมบัติของเรา ยังไม่เกิดประโยชน์แก่เรา ถ้าเราไม่ได้ลงมือปฏิบัติแล้ว ถึงเราอยากได้ก็ไม่ได้ อยากรู้ก็ไม่รู้ อยากเห็นก็ไม่เห็น เพียงแต่อาศัยความอยาก ถ้าหากเราทั้งหลาย ได้ ลงมือปฏิบัติ ลงมือศึกษาและปฏิบัติให้ถูกต้องแล้ว รวบรวมธรรมเหล่านั้น ให้ปรากฏขึ้นในใจของเรา เห็นชัดในจิตใจของเรามีอยู่ในตัวของเรา นั่น จึงจะเป็นที่พึ่งของเราได้ เมื่อเราไม่เห็นถึงมีอยู่เหมือนก็ไม่มี ถ้าเห็นแล้วไม่รู้จัก ถึงมีอยู่เหมือนก็ไม่มีเช่นเดียวกัน รู้แล้วแต่ไม่เห็นเห็นแล้วแต่ไม่รู้ ก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้ ต้องรู้ด้วยต้องเห็นด้วยหรือต้องเห็นด้วยต้องรู้จักด้วย แล้วก็ต้องเอามาใช้ให้ถูกต้องด้วย พร้อมด้วยองค์สามจึงจะมีผลขึ้นมา เพราะฉะนั้น การปฏิบัติจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ การปฏิบัติธรรม ที่ได้พระองค์ได้ทรงแสดงไว้นั้น ก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เหลือวิสัยที่เราทั้งหลายทำไม่ได้ เราทั้งหลายรู้ไม่ได้ ถ้าเรา พินิจพิจารณาตรวจ ตรองสอดส่องดูแล้ว เราย่อมรู้ได้ เช่นพระองค์ทรงแสดงว่า นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เมื่อพระองค์ทรงตรัสว่าสุขอื่นยิ่ง กว่าความสงบไม่มีแล้ว สิ่งที่ตรงกันข้ามทุกข์ก็คือความไม่สงบนั่นเอง ทุกข์อย่างยิ่งคือความที่จิตใจไม่สงบ จิตใจไม่สงบอยู่ตรงไหนทุกข์ก็อยู่ตรงนั้น จิตใจสงบอยู่ตรงไหนความสุขก็อยู่ตรงนั้น ความสุขอยู่ที่ความสงบ เพราะฉะนั้นเราดูจิตใจของเราสงบหรือยัง ถ้าจิตใจของเรายังไม่สงบเราก็ถือว่า เรายังไม่มีความสุขเพราะมันยังดิ้นรนอยู่ มันยังฟุ้งซ่านอยู่ มันยังหิวโหยยังแสวงหาอารมณ์ ยังอยากรู้อยากเห็น ยังเลื่อนลอยอยู่ มีสิ่งที่บังคับบีบคั้นให้ดิ้นรนอยู่ เพราะฉะนั้นลักษณะอาการเช่นนี้ ล้วนแต่เป็นลักษณะอาการที่แสดงออกว่ามันมีความทุกข์ ไม่ใช่มีความสุข ถ้าจิตใจมีความสุขจิตใจต้องเบิกบาน ตั้งมั่นแน่วแน่ ไม่หิวโหยไม่ดิ้นรนไม่แสวงหาอะไรมาอีก เพราะมันอิ่มตัวแล้ว เหมือนกับร่างกายที่เราได้บริโภคอาหารอิ่มแล้ว เขาเอามาให้อีกก็บริโภคไม่ได้ไม่นึกอยาก มันไม่หิวโหยเพราะอะไรเพราะมันอิ่มแล้ว ไม่ดิ้นรนไม่ต้องการเพื่ออาหารอีก ฉันใดก็ดีจิตใจของเรา ถ้ามีความสุขมีความอิ่มตัวแล้วมันก็ไม่ดิ้นรน มันก็ไม่หิวโหยไม่อยากเรื่อง อันที่ไหนอีก เรียกว่าอิ่มตัว จิตอิ่มนี่ ไม่เหมือนบริโภคอาหาร อิ่มโดยการ เป็นผู้มีปัญญาพิจารณา เห็นทุกข์เห็นโทษของความไม่สงบ แล้วมาพยายามอบรมจิตใจของเราให้สงบ เมื่อจิตเห็นความสงบ จิตใจเลยพอ ถึงไม่มีอะไรมันก็พอ เพราะความสุขที่เกิดขึ้นจากความสงบทำให้คนพอไม่หาอะไรต่อไปอีก แต่ขอให้สงบ อย่างถูกต้องตามธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า สงบ ด้วย เป็นผู้มีสติสมบูรณ์บริบูรณ์ สงบด้วยปัญญาสามารถกำจัด ความหิวอยาก ได้สิ้นเชิง เพราะฉะนั้นความสงบประเภทนี้ จึงไม่มีความปรารถนา ภพชาติต่อไปอีก ปรารถนาที่พึ่งอะไรอีก เพราะที่พึ่งมีแล้ว เพราะที่พึ่งพอแล้ว คำว่าที่พึ่งพอแล้วนะ ก็คือที่พึ่ง จิตใจ ที่มีกำลัง รักษา ไม่ให้หิวโหยนั่นเอง ไม่มีอะไรอยาก เลยพึ่งพุทธะคือผู้รู้ ผู้รู้ไม่เคยบกพร่อง มีอยู่ตลอดเวลา แม้จะมีสิ่ง อื่นจะมาบีบบังคับ แม้แต่กิเลสจะมี ห้อมล้อม อยู่รอบด้านก็ตาม ธรรมชาติที่รู้แล้วต้องรู้อยู่ ถึงแม้ว่าจะมีอวิชชามาหุ้มห่อ แต่ธาตุรู้ก็ยังมีแสงของความรู้อยู่ ไม่เคยสูญจากความรู้ ถ้าอวิชชาไม่มีความรู้แล้วมันจะเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารได้อย่างไร เพราะฉะนั้น ความรู้ของอวิชชานี้ จึงสามารถครอบงำจิตใจของบุคคลได้ สามารถจะเอาชนะคนได้ คนไม่มีปัญญาได้ศึกษาธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วไม่สามารถจะเอาชนะได้ เพราะฉะนั้นอวิชชาไม่ใช่สิ่งที่โง่ เหมือนคนบางคนเข้าใจ ถ้าอวิชชาเป็นสิ่งที่โง่แล้วคนเราทำลายหมดแล้ว ไม่มีอะไรเหลือ ไม่ครอบงำจิตใจมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายในโลกทั้งสามได้ เพราะฉะนั้น อวิชชานั่นไม่ได้หมายถึงว่าความไม่รู้อะไรเสียเลย แต่รู้ไม่ใช่วิชา รู้ไม่ใช่วิทยาจึงได้เรียกอวิชชา รู้ไปในทางที่ ไม่ใช่ ให้สำเร็จสิ่งที่ตนต้องการ คือความสุขอย่างแท้จริง รู้ไปตามวัฏฏะรู้ไปตาม ความต้องการของโลก ลาไปในสิ่งที่ สร้างวัตถุขึ้นมารู้แต่ในการยึดการถือการแบกการหาม รู้จักแต่ ความอยากได้ รู้จักแต่ความโกรธเมื่อขัด สิ่งที่ไม่สมประสงค์ หรือสิ่งที่ตนไม่ชอบ รู้แต่ความปรารถนา อย่างแรงกล้า ไม่ใช่ว่าไม่รู้ สรุปใจความแล้วคือไม่ รู้จักอริยสัจธรรมทั้งสี่นั่นเอง แต่นอกนั้นอวิชชารู้หมด ไม่ใช่ว่าไม่รู้ ที่ไม่รู้จักอริยสัจธรรมทั้งสี่ซึ่งเป็นธรรมของพระอริยะในความจริงอย่างประเสริฐท่านจึงเรียกว่าไม่รู้ เพราะไม่รู้ความจริง แม้ทั้งที่ทุกข์ก็มีอยู่ แต่ก็ยังไม่รู้สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาในเรื่องทุกข์แม้แต่ใครๆก็ไม่ต้องการแต่ก็ยังออกไม่ได้ สิ่งที่ ให้ทุกข์เกิด ก็มีอยู่ แต่ก็ไม่สามารถที่เอามาใช้กับทุกข์ หรือมาประกอบ ให้เป็นหนทางให้ดับทุกข์นั้นได้ เพราะฉะนั้นจึงได้เรียกอวิชชา เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ อุบัติตรัสรู้แล้วในโลกพระองค์มารู้ความจริงอันนี้พระองค์จึงรู้ว่าจึงรู้อวิชชา เพราะพระองค์มาเกิดวิชาเกิดขึ้นเมื่อใดรู้ความจริงเมื่อใดและความรู้ที่เวียนว่ายตายเกิด ที่ทำให้มนุษย์ทั้งหลายสะสม สิ่งที่เศร้าหมองให้เกิดขึ้นแก่ตัวของตัวเอง เหล่านี้แหละ ท่านจึงได้บัญญัติ เรียกสิ่งเหล่านั้นอวิชชาเมื่อมีแล้วมันก็เป็นปัจจัย อาศัยการเกิดขึ้นตามลำดับ เช่นเป็นอวิชชามี เป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร สังขารมีเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ วิญญาณมีแล้วเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูป เป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะ ผัสสะเวทนาตัณหา อุปทานภพชาติ ชราพยาธิมรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัส มีทุกข์ใจขับแค้นใจที่ สัตว์ทั้งหลายได้รับอยู่ในปัจจุบัน เพราะความไม่รู้อริยสัจ จะทำจริงอย่างประเสริฐ ที่นี่อริยสัจธรรมนั่นเป็นสิ่งที่ลึกลับสลับซับซ้อน ไหมทำไมถึงไม่สามารถจะรู้ได้ แท้จริงนั่นอริยสัจธรรมนั่น ไม่ได้ลี้ลับสลับซับซ้อนเลย เหมือนกับทุกข์เป็นพระองค์ว่าชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ สังขารทั้งหลายเป็นทุกข์ สังขารทั้งหลายอนิจจัง สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่มีอยู่ ในสังขารคืออัตภาพร่างกายของเรา ถึงอย่างนั้นเราก็ยังไม่รู้ความจริง ยังไม่สามารถที่จะทำให้ เกิดความ เบื่อหน่ายในทุกข์เหล่านี้ได้ เราสำคัญว่าเป็นความสุข นอกจากที่จะเรามาศึกษาอาศัยธรรมคำสอน ตามทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้แล้วนั้น มาสอดส่องพินิจพิจารณา จิตของเรานี่ยังไม่ยอมรับความจริงความจริงมันมีอยู่ วันอย่างค่ำเพราะอำนาจแห่งความหลง อุปทานความยึดถือความหลง ผิดมาหลายภพหลายชาติไม่สามารถจะปล่อยวางได้ เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องอบรมแล้วอบรมอีก กว่าจะรู้ความจริงกว่าจะยอมรับความจริง จำเป็นจะต้อง ต่อสู้ ต่อความจริงเหล่านั้นให้จิตยอมรับ อย่าว่าแต่เราธรรมดาองค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ ต่อสู้เพื่อให้รู้ความจริงเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ทั้งที่มีอยู่เฉพาะหน้าอยู่ตลอดเวลา พระองค์ก็ข้ามไปข้ามมาอยู่ จนถึง6 ปี ความจริงอยู่ที่นี่ ก็ยังไม่เข้าใจแท้ตลอด สัตว์ทั้งหลาย ผู้ที่ไม่ได้สดับ ธรรมคำสอนของพระองค์ เมื่อไรเราจะรู้สิ่งเหล่านี้ แม้แต่ผู้ได้สดับแล้ว ก็ยังยากที่จะรู้ถ้าไม่ตั้งใจพยายามจริงๆเรียกว่าเส้นผมบังภูเขา มันอยู่ในมีอยู่ในตัวเราแท้ๆ เมื่อพิจารณาก็พอที่จะรู้ได้เห็นได้แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่เชื่อไม่ยอมรับ เพราะฉะนั้นต้องอบรมจิตใจให้มีความเห็นชอบ หนึ่ง ถ้าตราบใด ความเห็นของเรายังไม่ชอบถูกต้องตามทำนองคลองธรรมอยู่ ความดำริก็ดีการกระทำก็ดีการพูดก็ดี ยากที่จะผ่องใสยากที่จะบริสุทธิ์ เพราะ จิตใจยังมีความเห็นผิด ยัง เพราะฉะนั้นความผิดจึงตามมาจากจิตใจที่มีความเห็นผิด จึงดำริผิดจึง พูด ผิด จึงทำการงานผิดจึงเลี้ยงชีวิตผิด คำว่าผิดนี่ ก็เราก็ไม่รู้จักว่าผิดอีกเหมือนกัน เพราะไม่ทราบจะเอาอะไรมาตัดสินว่าเป็นความผิด แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงแสดงว่าความผิด คำว่าผิดนั้นก็คือมันไม่ตรงกับถูกต้องให้เกิดความสงบอย่างแท้จริง ให้เกิดความสะอาดบริสุทธิ์ทางจิตใจที่แท้จริง เพราะถ้าถูกแล้วจิตใจต้องสะอาดต้องสงบ ต้องพ้นจากความหิวโหย ความพ้นจากความทะยานอยาก เมื่อยังมีความ สิ่งที่บังคับให้เกิดความหิวโหยความอยาก เกิดการสะสมโลภโกรธหลงขึ้นมาแล้ว นั่นถึงมันถูกก็ถูกแต่เพียงกิเลสถูกแต่ทางผิดที่ไม่ใช่ความประสงค์ของเราทั่วไป เพราะเหตุนั้น เราทั้งหลายพึงเข้าใจ ว่าคำว่าผิดนี้คือไม่ถูกความประสงค์ ที่เราทั้งหลายต้องการคือความสุขที่แท้จริง การอบรมจิตใจให้มีความเห็นชอบ เป็นสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบแล้วก็ชี้ลงเห็นอนิจจังของสังขาร ทุกขังของสังขารคือสรีระร่างกายก็ดีสังขารทุกชนิดก็ดีไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เพราะฉะนั้นเรามาสอดส่องดูสังขาร เพื่อให้จิตนี้ยอมรับความจริงและจะได้ปล่อยวางสังขารนี้ได้ เราก็จะได้ความสงบและความสุขอย่างยิ่ง ตาม ทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา เรามาพิจารณาดูกายสังขาร จิตตสังขาร กายสังขาร ลมหายใจเข้าลมหายใจออก นี่เรียกว่ากายสังขารอยู่ได้โดยอันนี้ อยู่ได้โดยอาหารเป็นผู้อุปถัมภ์ จิตตสังขาร ได้แก่สัญญาได้แก่เวทนา เป็นเครื่องปรุงจิตรักษาจิต เป็นจิตตสังขาร เพราะฉะนั้น เวทนา ก็มีผัสสะ ผัสสะก็มีอายตนะนี่ มันอาศัยปรุงแต่งซึ่งกันและกัน ให้ต่อเนื่องกัน ไม่มีที่สิ้นที่สุด สังขารเหล่านี้แหละเป็นทุกข์อย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นการมารอบรู้ในกองสังขารคือฝึกจิตของเราให้ฉลาด ดูสังขารทั้งหลายมันสุขหรือมันทุกข์ส่วนไหนทุกข์ เราก็พยายามละพยายามปล่อยวางปล่อยวางปล่อยวาง ไปตามลำดับ จิตคอยสงบคอยละเอียดเห็นความสุข พ้นจากความปรุงความแต่งถึงความสงบที่แท้จริงนะ สงบอย่างยิ่งพ้นจากสังขารไม่ต้องแต่งอะไรอีกแล้ว เพราะมารู้ความจริงขอให้เราทั้งหลายพยายามสอดส่องศึกษา ให้เกิดปัญญาความรอบรู้ในกองสังขารที่มีอยู่ในตัวของเรา เราก็จะได้ประสบความสุขความเจริญ บรรยายมา แต่นี้ไปภาวนาต่อไปอีกสมควรแก่เวลาแล้วจึงค่อยเลิกพร้อมกัน